นมัสการครับ พระอาจารย์ครับ
เจริญพรคนมีโชค เขามาหยังก็ว่า
ฮะ
เขามาหยัง
<laughs> โอ้ย เมื่อวานนี้ขาอ่อน เลขออกปุ๊บแล้วคิดหยังบ่ได้เลย จับเครื่องตัดหญ้าได้แล้วลงถ้ำพู้นนะ หาจอดหญ้าตัดหญ้าตัดยุงมา
เฮ็ดหยังอะ
ตัดหญ้ามาให้ควายตัวครับ
เป็นหยังคือได้แล่นน้ำทง กินคือกาอ่อน
โอ้ย ขาอ่อนเนาะ เลขบ่ถืกเนาะ ปู่ก็หยอกแฮงโพด
บ่ถืก บ่ถืกก็ไม่ ก็เข้าไม่ตัว
ครับ ก็ยังว่าเอาหญ้าออกมาให้ควายอยู่หน้า นี่หน้าวัดนี่ก็เลยมา ปกติต่องวดนี้ พระอาจารย์ ปู่เพิ่นสิมาทุกรอบทุกรอบซั่นดอก ก็เลยมาถามมาไถ่เบิ่งซั่นดอกครับ ว่าเป็นจั่งใด
ต่องวดแขนพอลงหนึ่ง
บ่ โอ้ แต่ว่าเพิ่นก็ย้ำคักย้ำแน่ดีดีเนาะ
จังว่าตัว
ที่จริงมัน
แบบมันเป็นจะบ่เป็นใจใส่มาใส่บ่
<laughs>
ต่อคักต่อแน่อยู่
ครับ เพิ่นน่าสิบอกว่า 26 ว่าซั่นเนาะ เพิ่นบ่น่าบอก 16 เลยเนาะ คันเพิ่นบอกว่า 10 ไอ้ 26 ว่าซั่นก็ยังว่าสิตีลังกาอยู่ดิ
มันก็บ่ถือคือเก่านั่นล่ะ
เอ้า ก็ตีลังกาเอามันก็สิถืกตัวครับ
บ่แล้ว ไม่ถูก ไม่ถูก เขายังว่าอยู่
<laughs> โอ้ย แต่ว่าอัน ป้าดงเฮงไหมครับพระอาจารย์
เป็นไง
โอ้ย เสียดายว่าได้เขียนตัวเลขออกมาให้เอฟซีเพิ่น แต่ว่าก็เว้าไว้ในคลิปเนาะ ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเที่ยวงานวัดนั่นเด้ เอาบุญงานวัดบาดนี้ก็เห็นเขาเจ้าตั้งวงเล่นไฮโลกันอยู่ใต้กุฏิว่าซั่น ฝันดินี่ อยู่คูสาใต้มีกุฏิว่าซั่น ว่าโดนเพิ่นนึงเอิ้นฮ้องขึ้น 11 ไฮโลว่าซั่น บาดนี้อ้ายที่สองฮ้องขึ้น 6 4 เอี้ยวว่าซั่น มื้อนั้นเพิ่นก็ถามผมอยู่ว่า เฮ้ย บ่เขียนแน่บ่ 11 ว่าซั่น ย้อนความว่าเจ้าของบ่มักเลข 11 ก็เลยว่า
เลยบ่เขียน
อย่าเขียนเถาะว่าซั่น ให้เพิ่นฟังเอาโลดว่าซั่น
นี่จะก็จะไปคิดว่าเลขที่เป่าเนาะ
โอ้ย เลข 11 เนาะ ถ้าขนาดเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่ อันความฝันเจ้าของว่าได้กบน่ะ 411 เนาะ เลขสองตัวมี 1119 411911 เบิ่งดู เบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่ดิ แต่ว่าจะตีความฝันตีเป็น 79 <laughs> บ่เชื่อทำนายฝัน <laughs> หัวล้านเล่นคู่
คือมันลื่นคู่
ครับ ป้าดงเฮงก็บอกเขียน เขียนให้เป็นหยัง 11 นั่น โอ้ย มันสิหลายโตว่าซั่นดอก อย่าเขียนต่อว่าซั่น แน่นพารวยขึ้นเนาะ ตัวเน้น 41 เนาะ ตัวรอง 11 เนาะ ช่องแน่นพารวย
บ่
เพิ่นเอาเป็นตัวรองเลยเนาะ
โธ่ แต่ว่าแน่นพารวยเขาอะ
เขาตัวของเพิ่นเขียน ครับ แต่ว่าอันตอนที่ผมไปสัมภาษณ์ป้าดงเฮง ถ้าแม่นเอฟซีผู้เพิ่นฟัง ผู้เพิ่นฟังเพิ่นก็สิได้ยินอยู่ดอก ครับว่า 11 ไฮโลนี่ มัน 11 ไฮโล เขาเว้าสองคำ มันคล้ายๆกับบังเนาะครับอาจารย์เนาะ เพิ่นก็บังนำ บอกนำ บังนำ จังว่าเลขออกมาแล้ว ป้าดงเฮงโทรมา ถืกบ่ เป็นจังได๋ 11 ไฮโล ว่าซั่น โอ้ย ว่าซั่นดอก บอกแล้ว เป็นหยังคือบ่เขียน ว่า
ยังไงบ่เขียนไปเนาะ
<laughs> โอ้ย แนว มันเลขบ่งามโพดเนาะ 11 ก็ได้
บ่ มันก็บ่เคยออกเทื่อหรอก
11 เคยออก ตอนนั้นออก
จักปีแล้ว
จักปีแล้วบ่ครับ 911 ตอนนั้นผมจำได้ว่ามันออก 911 มันเคยออก ที่มันเคยออกนะ โดนอีหลี มาดนี้ ของพระอาจารย์ก็อย่าลืมวันเกิด 16 ก็มา ย้ำมา ย้ำมาจนฮอด มื้อสุดท้ายก็ยังย้ำอยู่หม่องเก่า
มันก็บ่แม่นจริง
ครับ <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกครับพระอาจารย์ ก็ธรรมดาล่ะ ก็คือหลวงปู่บอก
ไม่เข้าไม่ออกนั่นล่ะ
ครับ
เข้าทุกงวด พระอาจารย์อยู่ไสได้ เบ้ย
ก็บอกอยู่ แต่ว่ามันเป็นแค่ความฝันจังใดก็ได้ บัดนี้
บัดนี้มาหยังบัดนี้
ฮะ
สิมาเว้าจั่งซี้ให้ฟังซื่อๆนี่บ่
โอ้ย มันอัดอั้นตันใจครับพระอาจารย์ ก็ต้อง
เป็นจั่งใด
มาให้ระบายความในใจจักหน่อยนะครับ
เออ มันเป็นจั่งใด
โอ้ย
มันเป็นจั่งใดซั่นดอก
ลอตเตอรี่หลายๆใบก็บ่ถืกจักรางวัลจัก เนาะ จักเป็นจั่งใดล่ะวะ
อ๋อ มันก็นั่นแหละ มันบ่เข้าหลายอยู่แม่นบ่
อู้ แต่ว่าเลขลับสายโจรแข็งอีหลี ห้างวดติดครับ
แม่นบ่
ครับ
เนาะ
เลขลับสายโจรนะ
ถือว่าเพิ่นนั่นตัวเนาะ
ครับ
เพิ่นฝีมือ
แน่นอนอีหลี
เพิ่นตัว
เลขลับสายโจร ให้มาสองหาง ห้างวด ก็เข้าทั้งห้างวด
ที่บ่ซื้อนำเพิ่น
ให้มา 81 กับ 29 ซื้ออยู่ ซื้ออยู่นี่ครับผม
บ่
แม่น ก็นั่นล่ะ
แสดงว่าซื้ออยู่
ก็ถืกอยู่
โอ้โธ่
นั่นล่ะที่เฮ็ดให้บ่เจ็บหลายครับ
ว่าจะได้กินคาราบาวตัว
โอ้ สนดอก แต่ว่าถืกหน่อยสำนักมากมากงวดนี้
มันเลขเบิ้ล มันเลขเบิ้ล
ครับ 11 มีป้าดงเฮงให้ผู้เดียว นะครับ ส่วน 29 92 นี่มีเลขลับสายโจร กับเลข 8 อรหันต์ เลข 8 อรหันต์นี่ 92 ตรงๆ กับไอ้พี่สาวปริศนาครับ เนาะ พี่สาวปริศนานี่ก็แน่นอนอีหลี
อย่าไปสนใจงวดเก่า เอางวดใหม่พี้
เอางวดใหม่เลยบ่ครับ
เอาไปโลด
บาดนี้ เอา ฟังสั่นนะครับ เซาระบายความในใจแล้ว
ที่ไปพร่ำเพรื่องวดเก่า
พร่ำเพรื่อรำพันบ่ครับ
ผ่านมาแล้ว
โอ้ย
ผ่านไปก็ผ่านไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่
ครับ ก็คันสิไประบายอยู่ผู้เดียวอยู่กลางทุ่งนา เขาเจ้าก็สิว่าบ้านะครับ
พระอาจารย์มีเสื้อขาวไว้เหรอวะ
<laughs> เอาไปยังครับ
จักแล้ว แล้วสิเฮ็ดแล้ว เอาไปแล้วเนาะ
เสื้อขาวสิ เอาบัดนี้เป็นยังไงครับอาจารย์ ต่องวดเมื่อคืน ปู่มาสะกิดจักหน่อยได้บ่ครับ
ปู่บอกว่า เอาไข่ไปทุบบักนั่นโลด งวดนี้
ฮะ
ไข่
ไข่
เอาไข่ไปให้มันแน่
เอาไข่ไปให้มันแน่ เลขบ่ถืกก็เลยสิเอาไข่ไปทอดบ่ครับ หรือจังได๋เนาะ
แล้ว
ฮะ
เพิ่นบอกเอาไข่ไปให้มันแน่ ว่าซั่นเด้
เอาไข่ไปให้ แต่ว่าบ่ได้ทุบหัว
บ่ เอาไข่ไปให้มันแน่
เอาตั้งแต่ที่แรกเลยดูครับอาจารย์ ปู่เพิ่นมาเพิ่นเริ่มว่าจังได เพิ่นเอ่ยขึ้นคำแรกว่าจังได
เพิ่นสิว่าหยัง เพิ่นก็บอกว่าเอาไข่ไปให้มันแน่ เพิ่นถือไข่มานำ
ถือไข่มาพร้อม จักฟองครับ
บ่ได้นับนั่น
แต่ว่าหลายหน่วยอยู่ หลายฟองอยู่
มันก็ดีพอทอดอิ่มบ่ตัวถืกบ่ถืก
เลขบ่ถืกบ่ได้เงินก็เลยสิเอาไข่มาให้ทอดบ่เนาะ บาดนี้เนาะปู่
ก็สิส่งนั่นตัว
แต่ว่าบ่ได้บอกว่าเอาไข่ไปทุบหัวมัน
บ่ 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 บ่
สิว่าจังไดเนาะ สิตีจังไดเนาะบาดนี้
จัก รอไปเรื่อยๆ ก่อนบาดนี้
บอกแต่ว่าเอาไข่ไปให้มันแน่ แม่นแล้วดิบาดนี้ ถ้าเกี่ยวกับบักอันนั้นกับมันนี่ เริ่มสิเอามาแล้ว
มันก็บ่มีหยังหรอก มันก็สิมีส่ำนั้นน่ะ มาจะปอดจะแปดแม่นซั่นน่ะ เป็นเพิ่นสิมานี่ เป็นเพิ่นสิมานี่ อยู่โดนจักเทื่อ
มาแป๊บเดียว ถือไข่มานำ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีจักฟอง บอกว่าเอาไข่ไปให้มันแน่
ก็ส่ำนั้นน่ะ หมายความว่าไงสิ
จักเกือนครับ ต่อที่แน่ๆ ถ้าไข่มานี่ ปู่อาจสิให้มาตัวเดียวก่อนละศูนย์ไป หรือว่าซั่นกะปู่อาจสิหมายความว่า <laughs> มันคือซั่วแต่เอาไข่มันทอดกินติ <laughs>
บ่มีหยังหลาย มีส่ำนั้นแหละเมื่อคืน
เอา คือว่าเพิ่นเว้าเพิ่นฮ้ายอิหยังซั่นครับ
เพิ่นฮ้าย เพิ่นก็บอกกันนี่แหละ เพิ่นบ่ได้ว่าผู้อื่นหรอก เพิ่นว่าผู้อยู่นี่แหละ
โอ้
เพิ่นว่าหลวงพี่พี้ดอก
บ่
เพิ่นบ่ได้ว่ากับผู้อื่นดอก
บ่ โอ้ ปู่
แล้วก็ฝากไข่ไปให้มันแน่ ไปเอาไข่ไปให้มันแน่
ครับ
ก็มีส่ำนั้นน่ะ
ให้ว่าอันผู้ ไอ้ที่เพิ่นว่านี่ก็คือว่าพระอาจารย์ บ่ได้ว่าผู้อื่น พระอาจารย์ก็เลยบ่อยากเว้าสู่ฟังว่าปู่ว่าให้ว่าจังได๋
เออ
<laughs> โอ้ย อยากฟังเด้บาดนี้
ไปเว้าคนอื่นฟังเฮ็ดหยัง ธรรมดา โอ้ แล้วสิบอกลูก จักมื้อใดบุ
โอ้ สิบอกดอกติ ว่าปู่มาให้ว่าจังได๋
อายโลดแล้ว โอ้ มีส่ำนั้นแหละ
ครับ เอ้า
มีหยังหลาย
ต่องวดก็คือปู่เอาไข่มา บอกเอาไปให้มันแน่ เอาไปให้มันในที่นี้ก็อาจกับหมายถึงผู้เดียว ถ้าในความฝันคิดว่านะครับเนาะ
มีบักเดียวกันนะ
ครับ บอกว่าเอาไข่ไปให้มันแน่ แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเอาไข่มาจักใบ มาจักฟองก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าถือไข่มา ครับ บอกแค่ว่าเอาไข่ไปให้มันแน่
ส่ำนั้นน่ะ
ครับผม เดี๋ยวจังใดก็คิดว่าปู่เพิ่นคือสิมาบอกเพิ่มเติมอยู่ดอก ครับ คิดว่าเนาะ
น่าแม่
ฮะ
บ่มาจังใด
อ๋อ
ญาติโยมเพิ่นบ่ถืกนำ ก็ต้องมาบอกแก้ตัวตั๊ว
ครับ <laughs> โอ้ ปู่เพิ่นก็หยอกแฮงอีหลีเด้งวดนี้ เพราะเพิ่นยืน
เพราะว่าปู่ว่านางฟ้าล่ะ
ครับ ปู่ก็ยืนขำอยู่ว่าติ
มันแปลกว่าเพิ่นหัวนี่แหละ
ครับ
มันก็เลยนั่น
ทุกเทื่อทุกรอบปู่ก็บ่เคยขำ บ่เคยหัวเราะจักเทื่อ
มาดนิ่งจังหยังนี่ตัวเทื่อ
ครับ งวดนี้มาจับรถตะแคงข้าง แล้วก็หัวเราะขำ
แปลกๆ
แปลกๆ ครับ แปลกๆ อยู่ เอ้า มานี่ก็ประมาณนี้ซะก่อนครับ ต่องวดเนาะ เอาไข่มาฝากไว้ เอาไปให้มันแค่นั้น เดี๋ยวจังใดก็มีความเคลื่อนไหวจังใด ผมก็จะแวะเวียนเข้ามาหาพระอาจารย์เรื่อยๆ คือเก่าล่ะครับ
โอ้ คือสิเริ่มแต่เนาะ เบื่อหน้าแต่เนาะ
เอาครับ มื้อนี้ก็สั้น มื้อนี้ผมก็รบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ
สาธุ สาธุ